สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม ผักชีนะคะ ที่เราโรยเมล็ดไว้เป็นรุ่นๆนะคะ เริ่มจากรุ่นแรกเนาะ รุ่นแรกนี้นะคะก็ออกดอกนะคะ แล้วก็แก่นะคะเป็นที่เรียบร้อยละ รุ่นแรกแก่ไปนะคะ รุ่นนี้ก็เก็บไปทำอาหารได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่2เนาะที่เราโรยเมล็ดไว้เรื่อยๆนะคะ เราไม่ได้มีแค่นี้นะคะ รุ่นที่3เราก็มีค่ะ นี่ค่ะ รุ่นที่3ก็ไล่เลี่ยกันนะคะ หมดรุ่นแรกไปก็ได้กินรอบ2นะคะ พอรอบ2ใกล้จะแก่นะคะ แล้วก็ได้กินรอบ3นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยเมล็ดไว้อีกนะคะ อันนี้ก็เป็นสลัดคอสนะคะ เรามีอยู่นิดนึงเนาะ ที่จริงก็โรยเมล็ดเต็มนั่นแหละค่ะ แต่เขาเกิดไม่ดีงอกไม่ดีนะคะ ก็เลยได้แค่นี้เนาะ ถึงมีแค่นี้นะคะ ถ้าเราแยกไปปลูกแบบต้นเดียวๆนะคะ ก็จะต้นใหญ่กอใหญ่นะคะ ก็สามารถรับประทานได้นะคะ ได้เยอะเหมือนกันเนาะ ถ้าเราแยกไปปลูกนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่ผักชีนะคะ ในสวนนะคะ ตอนนี้ก็มี3รุ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นรุ่นล่าสุดนะคะ ที่เราโรยเมล็ดไว้ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่2นะคะ เราปลูกอย่างละนิดละหน่อยในยางรถยนต์นะคะ แล้วก็ในเข่งเมื่อกี้นะคะ รุ่นแรกของเรารากก็แก่นะคะ แล้วก็ออกดอกแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะโละแล้วนะคะ พอโละก็เราก็จะมาเอารุ่นที่2นี่ค่ะทำกับข้าวเนาะ ถึงมีไม่เยอะนะคะ แต่เราก็สามารถแก้ขัดได้เป็นยามจำเป็นเนาะ